กลับมาในช่วงนี้ยังอยู่ที่บรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของถนนคนเดินซึ่งทุกวันนี้ได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ในส่วนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดถนนคนเดินนำร่องไปก่อนนะครับสำหรับถนน3เส้นนะครับสีลมข้าวสารแล้วก็เยาวราชนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้เนี่ยที่สีลมเนี่ยคุณผู้ชมคะเขาปิดถนนนะคะตั้งแต่เที่ยงวันยาวไปถึงเที่ยงคืนค่ะแล้วเดี๋ยวหลังจบ TNN ข่าวดึกเนี่ยเขาจะเปิดการจราจรตามปกติจะได้เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการแล้วก็ร้านค้าได้ใช้พื้นที่ในโครงการนี้กันอย่างเต็มที่แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเขาจะมีการนำร่องในพื้นที่อื่นๆอีก 22 ธันวาคมนะคะ
ทั่วประเทศเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศอากาศเย็นสบายแบบนี้ ไปเดินเล่นชิมอาหารแล้วก็ช็อปของที่ถูกใจในช่วงปลายปีนะครับโครงการนำร่องถนนคนเดิน
ค่ะ
Walking Street ที่สีลมนะครับจัดขึ้นภายใต้แนวคิดเดินกินชิมเที่ยว Walking Street at สีลมซึ่งหลายหน่วยงานจัดขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นภาพรวมการท่องเที่ยวโดยพบว่ามีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาร่วมงานนี้กันอย่างคึกคักซึ่งมีการปิดการจราจรในถนนสีลมตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็จะเปิดถนนได้ตามปกติในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนหลังจากงานเลิกก็คืออาจจะต้องมีการเก็บกวาดและก็ทำความสะอาดก่อนจะเปิดการจราจรตามปกตินะครับซึ่งวันนี้ในส่วนของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เป็นประธานเปิดงานเมื่อช่วงเวลา 6 โมงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะครับช่วงเวลาเข้าข่าวค่ำของเราพอดีเลย
ค่ะ
โดยมีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้การต้อนรับนะครับก่อนหน้านี้นายกได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เชิญชวนประชาชนให้มาเที่ยวที่ถนนคนเดินเพื่อพักผ่อนถ่ายรูปชมการแสดงชิมอาหารอร่อยๆโดยหลังจากเปิดงานแล้วในช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับนายกและคณะจะเดินทางจากสถานีรถไฟฟ้าสีลมไปยังสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินวัดมังกรเพื่อที่จะไปอีกหนึ่งถนนก็คือถนนคนเดินเยาวราชเพื่อที่จะเยี่ยมชมกิจกรรมภายในงานต่างๆก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ สำหรับเฉพาะถนนคนเดินที่สีลมนะครับจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับก็คือส่วนที่เป็นโซนอาหารกับส่วนที่เป็นกิจกรรมแต่ว่าจะซอยย่อยออกเป็น6สายด้วยกันถนนสายศิลป์จะมีกิจกรรมเปิดหมวก street show hip hop dance นะครับถนนต้องชิมมีร้านอาหารเก่าแก่อายุ100 ปีขึ้นไปแล้วก็จุดไฮไลท์ก็คือร้านอาหารมิชลินสตาร์แล้วก็ร้านสตรีทฟู้ดที่มาร่วมงานนี้นอกจากนั้นในส่วนของ CPF แล้วก็ CPO CP Retail Link จำกัดนะครับก็มีการนำอาหารมาร่วมออกร้านด้วยไม่ว่าจะเป็นไก่ย่าง5ดาวละมุนชาบาร์เฟรชมาร์ทออลคาเฟ่ในราคาที่เรียกได้ว่าพิเศษจริงๆสำหรับงานนี้ก็คือ20 บาททุกเมนูนะครับส่วนถนนเยาวราชก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางไปจับจ่ายใช้สอยกินกันอย่างคึกคักนะครับเริ่มเปิดถนนคนเดินตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มจนถึงเวลาเที่ยงคืนของคืนนี้ ส่วนถนนข้าวสารจะเปิดเป็นถนนคนเดินในวันจันทร์ที่ 16 ธันวาก็คือวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนจะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆและก็สาธิตการทำอาหารไทยอีกด้วยเพราะฉะนั้นก็ไปดูแล้วก็ไปเสพกับบรรยากาศงานต่างๆได้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งที่สีลมเยาวราชหรือว่าที่ข้าวสาร
ค่ะ โอ้โห แล้วดูภาพข่าวที่ผู้สื่อข่าวของเราไปนำมาฝากสิคะ
ฮะ
ไม่เห็นใจคนยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเลยนะคะเนี่ย
มีทั้งซุปหน่อไม้แล้วก็ขาหมูครับ
โอ้โหไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพอจบรายการดิฉันจะลงไปอุดหนุนที่ 7-Eleven ข้างล่างตึกนี้เองนะคะหลากหลายเมนูมีออลคาเฟ่ดิฉันชอบมากโอ้โหชาเขียวแก้วหนึ่งแล้วถ้าไปในงานเนี่ยทุกเมนูไม่เกิน 20 บาทโอ้โหน่าสนใจมากไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเลยนะคะไปเลือกชมเลือกชิมแล้วก็เลือกช็อปกันได้เลยค่ะเอามาดูอีกหนึ่งโครงการดีๆ
20 บาท ครับ